กระผมพันโทพลาวุฒิพุทธดำผู้บังคับกองพันทหารม้าเฉพาะกิจที่สิบแปด ได้นำกำลังพลและพิธี ตรงหน้าตั้ง วันนี้ พุทธ ยกอง สองนาย ยานยนต์สายพานสามสิบเก้าคัน ยานยนต์ล้อหกสิบเอ็ดคัน เอา เอา
ตลอดจนกำลังพลที่บรรจุในหน่วยระดับกองพันได้มีความชำนาญทั้งในด้านการบังคับบัญชา จนสามารถปฏิบัติการรบในสถานการณ์ทางยุทธวิธีต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อเป็นการปลูกฝังที่ หนึ่งถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยใช้พื้นที่ฝึกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์และอำเภอหล่มสักของจังหวัดนะ สี่ การตรวจแผนการบรรทุกพลยานพาหนะ ห้า การตรวจความพร้อมของยาน
ในระดับการฝึกของกองพันเฉพาะกิจนั้น กรมทหารม้า จะเป็นหน่วย ตรวจสภาพความพร้อมรบ ที่บอกว่ามีความสำคัญยิ่ง ในขั้นตอนแรก นะวางอะไรต่าง แต่ถ้าเป็นการตรวจแบบ full field คือเป็นการตรวจแล้วเรามีเวลาในการที่จะปรับแก้
จะได้เกิดแรง ซึ่งแรง จะใช้มาตรฐาน มาตรฐาน สุดท้ายก่อนที่เราจะเข้าไปที่จริง เพราะฉะนั้น เมื่อกรรมการเข้าไปก็ขอให้ไม่ต้องสนใจอะไรเพราะกรรมการ
หลังจากที่ผู้ตรวจการหน้าร้องขอหมู่ปืนเข้าที่ตั้งยิง หลังจากนั้นรองผู้ร้อยจะหาที่อยู่ตัวเองในแผนที่ และหาแนวปืนเป้าหมาย หมู่ปืนจะตั้งหลักฐานยิงตามที่รองผู้ร้อย
ลบและรายงานการปะทะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสองห้า
ตอนคอยเหตุทำการคลี่คลายสถานการณ์พิสูจน์ทราบกำลัง
โดยตอนผู้ขับหมวดเป็นตอน
ยานรบจะเสริมความจะเคลื่อนที่มาเสริมความมั่นคง เพื่อเพิ่มหน้าการยิงที่ตะลุมบอลยานรบจะเคลื่อนที่ตามหลังเป็นห่วงๆเพื่อเพิ่มหน้าการยิงให้กับหมวด
ครับในการปฏิบัติวันนี้เป็นการตรวจสภาพความพร้อมรบของการฝึกเป็นหน่วยกองพันประจำปี ของประจำปีนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะมีการฝึกเป็นประจำปีแต่ในปีนี้เราพิเศษนิดนึงในส่วนของ กองพลทหารม้าที่หนึ่งเนี่ยเราได้เอาในส่วนของเขาเรียกส่วนฐานกองพลก็คือส่วนสนับสนุนต่างๆของพลเนี่ยออกทำการฝึกด้วย ทางกรมเนี่ยจะเป็นส่วนอำนวยการฝึกฝึกกองพันแล้วก็กองพลจะเป็นส่วนอำนวยการในการตรวจสอบ จัดตั้งกองอำนวยการการตรวจสอบแล้วเราก็จะดำเนินการฝึกมีการ ฝึกทุกขั้นตอนขั้นตอนนี้ก็สำคัญมากครับในเรื่องของการตรวจสภาพความพร้อมรบเพื่อที่เราจะได้มั่นใจในยุทโธปกรณ์ที่เรามีอยู่ แล้วก็เป็นการสร้างจิตวิญญาณของการเป็นทหารนะครับเพราะว่าเราจะต้องฝึกอย่างหนักแต่เราไม่รู้ว่าเราจะรบวันไหน การรบนี้ก็เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติเมื่อมีภัยคุกคามขนาดใหญ่ที่ต้องใช้กำลังรบตามแบบกองพลทหารม้าที่หนึ่งก็จะต้องมีความพร้อม ครับตั้งแต่บัดนี้ครับ